สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูปออีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะเรียนกันในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนก็คือเรื่องของบุคคลสำคัญของไทยนะคะ เด็กๆมาดูไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะลูก วันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆเรียนเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่10ของเรานะคะเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะลูก อันดับแรกเลยนะคะ ภาพที่หนูเห็นหน้าจอตอนนี้นะคะลูก อันนี้คือภาพของในหลวงรัชกาลที่10ของเรานะคะจำไว้นะคะลูกว่าภาพนี้คือภาพในหลวงรัชกาลที่10นะคะ น้องไปเห็นที่ไหน น้องเจอที่ไหนน้องก็สามารถที่จะบอกได้ว่า ภาพนี้คือภาพของในหลวงรัชกาลที่10นะคะ ต่อไปทีนี้เรามาดูชื่อของพระองค์กันนะคะลูก อันดับแรกเลยชื่ออันที่หนูเห็นบนหน้าจอ PowerPoint ตอนนี้นะคะ ก็คือพระปรมาภิไธยอย่างเต็มที่นะคะ ของพระองค์หรือเราเรียกว่าชื่อฉบับเต็มนะคะ ก็จะมีชื่อว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณมหิศรภูมิพล ราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์ อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ อันนี้คือชื่ออย่างฉบับเต็มนะคะของในหลวงรัชกาลที่10ของเรานะคะ ก็จะมีคำอ่านให้เด็กๆด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้อ่านได้ถูกต้องเหมือนกันทุกคนนะคะ ทีนี้เรามาดูฉบับอย่างมัธยมนะคะลูก ฉบับอย่างมัธยมก็คือ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ อันนี้คือชื่ออย่างแบบมัธยมของพระองค์นะคะ หรือว่าพระปรมาภิไธยอย่างมัธยมนะคะ ต่อไปชื่ออย่างสังเขปนะคะ หรือว่าพระปรมาภิไธยอย่างสังเขปนะคะ ลูกก็คือ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ ลูกที่ได้ดูข่าวพระราชสำนักนะคะ และน้องเป็นคนที่สังเกตสักนิดนึง หนูก็จะได้ยินคำนี้นะคะ ก็คือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็คือชื่อที่เขาใช้แทนในหลวงรัชกาลที่10ของเรานั่นเองนะคะ ก็จะใช้ชื่ออย่างสังเขปนะคะ เพื่อสะดวกในการที่จะเรียกนะคะลูก ต่อไปนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือว่าในหลวงรัชกาลที่10ของเรานะคะ พระองค์ก็ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2495 นะคะ เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะ และก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ มีสมเด็จพระ เชษฐภคินีนะคะหนึ่งพระองค์นะคะหรือว่าพี่สาวนะคะลูกก็คือทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะคะและก็สมเด็จพระคณิษฐาและก็สมเด็จพระคณิษฐภคินีนะคะสองพระองค์คือสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะและก็สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติย ราชนารีนะคะอันนี้คือ พระเชษฐภคินีนะคะและก็พระคณิษฐภคินีนะคะของพระองค์นะคะลูก ต่อมานะคะเรามาดูว่าพระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อไหร่นะคะลูกพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะก็ได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นในหลวงรัชกาลที่10แห่งราชวงศ์จักรีนะคะโดยได้มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 นะคะอันนี้คือวันที่พระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์นะคะลูกก็คือวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 นะคะ อันนี้นะคะภาพที่หนูเห็นนะคะก็เป็นภาพในครอบครัวของพระองค์นะคะก็จะมีอันนี้คือในหลวงรัชกาลที่10พร้อมด้วย พระธิดาและก็ พระโอรสของพระองค์นะคะลูกอันนี้คือภาพของพระโอรสและก็พระราชธิดาใน สมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะภาพที่หนูเห็นนะคะลูกต่อไปนะคะทีนี้ เรามาดูกันนะคะว่า พระองค์นะคะทรงมีพระธิดาและก็พระราชธิดาสามพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่10เนี่ยคือใครกันบ้างนะคะลำดับที่1เลยนะคะลูกสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดานะคะอันนี้นะคะหรือว่าเด็กๆบางคนอาจจะรู้จักกันในนามขององค์พานะคะอันนี้ก็เป็น พระเจ้าลูกเธอนะคะลูกต่อไปนะคะก็เป็นสมเด็จพระลูกเธอสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญานะคะต่อไปก็เป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลยราชกุมารนะคะอันนี้นะคะก็คือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอทั้ง3พระองค์นะคะลูก ต่อมานะคะสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระปฐมบรมราชโองการต่อประชาชนชาวไทยในวันที่ประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกว่านะคะเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและก็ครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปนะคะอันนี้คือ ปฐมบรมราชโองการของพระองค์นะคะที่มีต่อประชาชนชาวไทยนะคะลูกก็คือพระองค์บอกว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปนะคะลูก ทีนี้เรามาดูพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวกันบ้างนะคะ 1. ทางด้านการทหารนะคะพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงดำรงพระยศทางทหารของสามเหล่าทัพคือพลเอกพลเรือเอกและก็พลอากาศเอกโดยทรงเข้าร่วมปฏิบัติการด้านความมั่นคงในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ช่วยเหลือทางมนุษยธรรมแก่ราษฎรที่ประสบทุกข์ยากต่างๆนะคะอันนี้เป็นภาพของพระองค์นะคะที่ทรงเข้าร่วมกับ หน่วยทหารต่างๆนะคะลูก ทีนี้เรามาดูด้านการแพทย์และก็สาธารณสุขนะคะ เนื่องจากพระองค์ทรงตระหนักถึงสุขภาพอนามัยอันดีของประชาชนชาวไทยนะคะซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างสรรค์ทรัพยากรบุคคลเมื่อรัฐบาลได้น้อมเกล้าถวายน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชพระองค์ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์นะคะให้มีอุปกรณ์การแพทย์และก็เครื่องมือเครื่องใช้ที่ทันสมัยนะคะลูก ต่อไปนะคะเรามาดูทางด้านการเกษตรนะคะก็ได้พระ ราชทานที่ดินส่วนพระองค์นะคะในพื้นที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ให้กับกระทรวงเกษตรกรนะคะและก็สหกรณ์เพื่อการเกษตรเพื่อที่จะได้เป็นศูนย์เรียนรู้ในด้านของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ต่อไปด้านการศึกษานะคะก็ทรงส่งเสริมการจัดสร้างโรงเรียนมัธยมศึกษาในถิ่นทุรกันดารนะคะและก็ทรงรับโรงเรียนไว้ในพระราชูปถัมภ์นะคะพระราชทานวัสดุอุปกรณ์การศึกษาอันทันสมัยนะคะและก็ส่งเสริมให้โรงเรียนดำเนินโครงการอันเป็นประโยชน์แก่นักเรียนนะคะ ต่อไปด้านการต่างประเทศนะคะพระองค์ก็ทรงพระวิริยะอุตสาหะประกอบพระราชกรณียกิจสำคัญในการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศเสมอมานะคะและก็เสด็จเยือนมิตรประเทศต่างๆอย่างเป็นทางการอยู่ตลอดเวลานะคะ ต่อไปนะคะด้านศาสนานะคะก็ทรงแสดงพระองค์เป็นพุทธมามกะที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะและก็ทรงออกผนวดในพระ บวรพระพุทธศาสนานะคะเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2521 นะคะพระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทางศาสนาเป็นประจำเสมอนะคะ ทีนี้เรามาดูด้านสังคมสงเคราะห์กันบ้างนะคะก็ทรงมีความห่วงใยในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนนะคะโดยเฉพาะเยาวชนที่ด้อยโอกาสและก็ขาดแคลนนะคะโดยพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องกีฬาและพระราชทานทรัพย์เพื่อ สนับสนุนโครงการของชุมชนนะคะอย่างเช่นโครงการพัฒนาเด็กเล็กที่ขาดแคลนต่างๆนะคะ ทีนี้เรามาดูด้านการกีฬากันบ้างนะคะ ก็ได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะคะ กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติปั่นเพื่อแม่นะคะ หรือว่า Bike for Mom นะคะ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 83 พรรษา ของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ และก็มีกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโครงการจิตอาสาพระราชทานขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการรวมความสมัครสมานสามัคคีของคนไทยทุกคนในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เพื่อที่จะพัฒนาพื้นที่ในชุมชนต่างๆนะคะ ให้มีความเจริญเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนอย่างถาวรนะคะ เรามาดูวัตถุประสงค์ของกิจกรรมภายใต้ชื่อโครงการจิตอาสาพระราชทาน 904 วปร กันนะคะ โดยกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานจะแบ่งเป็น 3 ประเภทดังนี้นะคะ 1. จิตอาสาพัฒนาก็ได้แก่กิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาท้องถิ่นของแต่ละชุมชนนะคะ ให้มีคุณภาพชีวิตและก็ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เช่น การประกอบกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ การอนุรักษ์ธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมนะคะ 2 นะคะ จิตอาสาภัยพิบัติ ก็ได้แก่กิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อเฝ้าตรวจและเตรียมการรองรับภัยพิบัตินะคะ อย่างเช่น อุทกภัย วาตภัย อัคคีภัยต่างๆนะคะ ก็เตรียมการสำหรับที่จะได้ไว้ช่วยเหลือนะคะ ต่อไปนะคะ จิตอาสาเฉพาะกิจนะคะ จิตอาสาเฉพาะกิจก็ได้แก่กิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน ที่มีวัตถุประสงค์ให้ปฏิบัติงานในพระราชพิธีหรือการรับเสด็จในโอกาสต่างๆนะคะอย่างในภาพนะคะ ก็เป็นประชาชนจิตอาสาทำงานร่วมกับหน่วยงานราชการในพระราชพิธีต่างๆนะคะ ภาพนี้นะคะก็เป็นโรงครัวพระราชทานนะคะ ก็จัดขึ้นเนื่องในโอกาสต่างๆ เช่นเดียวกันนะคะทีนี้เนื้อหาของเราก็จบลงแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูก็มีภาระงานให้เด็กๆทำเหมือนเดิมนะคะ ลูกก็คือแบบฝึกหัดหน้าที่ 41 นะคะ ในหนังสือ แบบฝึกหัดวิชาประวัติศาสตร์นะคะ อันนี้คือแบบฝึกหัดหรือว่าภาระงานที่คุณครูให้น้องทำนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ